อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการทำเว็บไซต์แจ้งผลการเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์ สำหรับวิธีการทำเว็บไซต์แจ้งผลการเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์นั้น ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องเข้ามาในเว็บไซต์ Google ก่อน หลังจากนั้นให้เราคลิก เลือกตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่ Google Drive พอเข้ามาข้างในเสร็จเราให้เราไปเลือกที่ตรงนี้ แชร์กับฉัน พอเข้ามาในแชร์กับฉัน เราก็จะไปเจอโฟลเดอร์หนึ่งที่เป็นชื่อโรงเรียนของเรา ตรงนี้เป็นชื่อโรงเรียน ส่วนอันนี้เป็นชื่อโรงเรียนหนึ่ง เป็นโรงเรียนสมมุติ แต่ถ้าของเราก็จะเป็นชื่อโรงเรียนของเราเลย ให้เราคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปข้างในเนี่ย เราก็จะเจอ1โฟลเดอร์ ก็คือโฟลเดอร์ผลการเรียนกับอีก2ไฟล์ก็คือมีชื่อว่าไฟล์วิธีการใช้งานกับไฟล์ลิงก์ ไฟล์วิธีการใช้งานเนี่ย เอาไว้สอนดูว่าวิธีการแก้ไขเว็บแก้ยังไง วิธีการแก้ไขตารางเนี่ยแก้ไขยังไง ถ้าเราไม่เข้าใจก็ให้เราเปิดในนี้ แล้วก็ดูมันก็จะอธิบายไว้หมดแล้ว ว่าทำอะไรยังไง นี่ปิดก่อน แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงก็คือเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่าลิงก์ ไฟล์ลิงก์เนี่ยจะเป็นไฟล์สำหรับอำนวยความสะดวกให้เรา จะมีอยู่3ลิงก์ อันแรกก็คือลิงก์โฟลเดอร์ ลิงก์โฟลเดอร์เนี่ย ถ้าเรากดมันก็จะพาเราไปหน้านี้ หน้าเมื่อกี้ หน้าโฟลเดอร์เมื่อกี้ ตรงนี้ หน้าโฟลเดอร์ของเรา เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป ให้เราแนะนำนะ แนะนำให้เราคลิกตรงนี้ คลิก add bookmark ที่ดาวตรงนี้ พอเราคลิกเสร็จ มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ พอเราจะใช้งานต่อไป เราก็ไม่ต้องไปกดGoogle Drive อะไรแบบเมื่อกี้แล้ว คือเราเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้เลย มันก็จะเข้าหน้านี้เลย หน้าโฟลเดอร์ของเรา นี่ปิดก่อน แล้วก็อันที่สอง ชื่อว่า ลิงก์เว็บ ลิงก์เว็บเนี่ย มี2ลิงก์ก็คือเว็บเต็ม ลิงก์เต็มกับลิงก์สั้น จริงๆแล้ว2ลิงก์นี้มันจะพาเราไปหน้าเดียวกัน ก็คือหน้าเว็บไซต์ อันเนี้ยแต่ว่าทำ2ลิงก์ไว้เพื่ออันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นชื่อเต็ม มันจะยาวแล้วก็ดูแบบรกหน่อย ก็เลยทำย่อไว้ให้มันสั้นเพื่อความสวยงามความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ดูไม่รกหูรกตา ให้เราคลิกตรงนี้ คลิก มันก็จะพาเราไปหน้านี้ หน้าเว็บไซต์ นี่ตรงนี้ ทีนี้เข้าไปใหม่ เข้าไปในโฟลเดอร์ของโรงเรียนของเราใหม่ แล้วก็เราจะเห็นโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งอยู่ข้างในก็คือมีชื่อว่าโฟลเดอร์ผลการเรียน ให้เราคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จ เราจะเห็นจริงๆของเราอยู่มีอยู่แค่4ใช่ไหมลบอันนี้ก่อน นำออก นำออก มันจะมีโฟลเดอร์อยู่มันจะมีไฟล์อยู่4ไฟล์ มี2ไฟล์นี้มีชื่อเป็นตัวเลขก็คือ 641 642 ไฟล์ 641 กับ 642 นี้เป็นไฟล์อะไรก็คือเป็นไฟล์ตารางเอาไว้สำหรับใส่ข้อมูล ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลผลการเรียน พวกคะแนน พวกเกรด พวก ชื่อครูผู้สอนอะไรแบบเนี้ย เราจะใส่ในนี้ทำไมถึงมีชื่อเป็นตัวเลข เพื่อบ่งบอกว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลของปีไหนเทอมไหน เนี่ย 641 ก็หมายถึงข้อมูลปี 2564 เทอมที่ 1 642 ก็คือปีการศึกษา 2564 เทอมที่ 2 ไฟล์นี้เราสามารถเพิ่มได้ การเพิ่มก็คือทำแบบนี้ คลิกขวา คลิกขวา แล้วก็ทำสำเนา นี่จะมาแล้ว พอมันเป็นแบบนี้เสร็จ ถ้าเราจะให้ไฟล์ตรงนี้เอาไว้ใส่ข้อมูลของเทอมปีหน้า ก็คือปี 2565 เทอมที่ 1 ให้เราคลิกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็น 651 ถ้าเทอม 2 ก็เป็น 652 ใส่ตรงนี้ ตกลง อันนี้มันก็จะเป็น ไว้สำหรับกรอกข้อมูลของปี 65 ถ้าเราจะย้อนหลังก็ได้ ย้อนหลังก็ให้เรา สมมุติว่าจะใส่ของปี 63 เทอม 2 แล้วก็คลิกของเทอม 2 ตรงนี้ แล้วก็ทำสำเนา พอทำสำเนาเสร็จก็ให้เราคลิก เปลี่ยนชื่อเป็น ปี 63 เทอม 2 ก็คือ 632 แล้วก็ตกลง ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับใส่ข้อมูลของปี 63 เทอม 2 ทีนี้ทุกครั้งที่เรา อัปโหลดไฟล์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นไฟล์ชีตแบบนี้ หรือว่าไฟล์รูปภาพแบบนี้ ไฟล์อะไรก็แล้วแต่ให้เรากดแชร์ทุกครั้ง วิธีการกดแชร์ก็คือ คลิกขวา คลิกขวาที่ไฟล์ แล้วก็เลือกตรงนี้แชร์ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์กำหนดให้ทุกคนที่มีลิงก์เลือกอันนี้เลือกอันที่สองทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็เสร็จสิ้น เมื่อกี้เรา เอาไฟล์นี้เข้ามาแล้วก็ไฟล์ 651 ก็ให้เราคลิกตรงนี้แชร์อีก คลิกขวา แชร์ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็อีกอันนึงไฟล์อีกอันนึงเป็นไฟล์โลโก้เป็นไฟล์รูปภาพโลโก้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นไฟล์เว็บ ไฟล์เว็บนี้เอาไว้สำหรับออกแบบเว็บไซต์ของเราก็คือเอาไว้สำหรับออกแบบหน้านี้ เราจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นี่ที่สีเขียวตรงนี้เปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้เปลี่ยน พื้นหลังที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ ทำได้หมดเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ เปลี่ยน คำพวกคำตรงเนี้ยคำตรงเนี้ยคำประโยคข้อความตรงเนี้ยเปลี่ยนได้หมด เปลี่ยน เนี่ยเปลี่ยนเป็นโรงเรียนของเรา แล้วก็เปลี่ยนเป็นใส่ลิงก์ ของวิชาการของโรงเรียนของเราเนี่ยทำได้หมดเลย โดยการ ไปทำหน้านี้ไปแก้ไขที่ไฟล์นี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนถือว่าเป็น คลิปแนะนำไฟล์ก่อน เดี๋ยวมันจะยาว คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็น คลิปแนะนำ เป็นคลิปสอนใส่ข้อมูล ในตารางพวกนี้ตารางที่มีชื่อเป็นตัวเลขนี้ นะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์